ว่าลง
หมี่โบราณแบบนี้หากินยาก เดี๋ยวนี้เขามีแบบทำง่ายๆที่บ้าน แค่ฉีกถุงเทลงกระทะแล้วก็ผัดในซองจะมีเครื่องปรุงแล้วก็เส้นหมี่มาให้ค่ะ หลังซองเขาก็มีวิธีปรุงมาให้อย่างละเอียดเลยค่ะ ไม่ต้องกังวลเลยว่าจะทำไม่ได้ เริ่มแรกเราก็นำเส้นไปแช่น้ำประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที จากนั้นเทน้ำลงกระทะแล้วก็ตั้งให้เดือดเทเครื่องปรุงและน้ำมันลงไปคนให้เข้ากัน ขั้นตอนนี้แนะนำให้ใช้ไฟกลางนะคะเมื่อคนจนเครื่องปรุงเข้ากันแล้ว ให้นำเส้นหมี่ที่เราแช่น้ำไว้เอาลงกระทะและผัดจนน้ำเริ่มแห้งถ้าใครต้องการที่จะเติมเนื้อสัตว์ให้เติมลงไปในขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ
เหลือเวลาอีกแค่ ห้า นาทีเท่านั้นนะคะ
คิดว่าเราทำตามแผนทุกอย่าง พอเราทำไปเรื่อยๆ ผักยังไม่ได้ลวกเลยค่ะ ตอนนี้ต้องรีบแล้วค่ะ
ตอนนี้นะคะ คุณทำอะไรไม่ได้อีกแล้ว นอกจากสวดมนต์
ด้วยอำนาจพระพุทธธรรมพระสงฆ์สัตว์ทั้งหลายที่อยากเวียนว่ายตายเกิดให้ขอละเลิกโกรธหลงขอละปล่อยวางนะ ขออำนาจพระพุทธธรรมพระสงฆ์จงบันดาลบุญของข้าพเจ้าทั้งสองที่มีทั้งหมด ให้ถึงสัตว์ทั้งหลายด้วยเถิดสาธุ
พระเจ้า
สวัสดีค่ะ คุยกันภาษามือ
โอ้ย พบกันเลียวแล้วนะคะแหมเอ้ย เปลี่ยนซ่ามีแล้วแล้วไอ้ไฟจริงๆฉันเปลี่ยนคนนู้นคนนี้ นี่มาเปลี่ยนทุกปากนั่งเลยนะคะ
ว่าฟรีง่ายมากๆเลยค่ะทำแบบนี้ ฟรี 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 ให้ฟรี ง่ายๆค่ะ
ทุกอย่างจะดีเอง ทุกอย่างจะดีเองสาธุ
ค่ะ ทุกอย่างจะดีเอง
สาธุ
นะคะ จบกันไปนะคะกับผู้เข้าประ